สวัสดีครับ ผมนายพัชรดลมาไตครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญยฤทธิ์จันทมูลครับ
สวัสดีครับ ผมนายพานุวัฒน์ปากอารมณ์ครับ
พวกเราจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมอุตสาหการครับ
จะมาแนะนำอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในงานเชื่อม
ไปดูกัน เพื่อนเชื่อมอย่างนี้ไม่ถูกวิธีนะเพื่อน แต่งตัวอะไรเข้ามาในโรงงานนี่เพื่อนรองเท้าแตะเสื้อก็เสื้อนักศึกษาเพื่อน การเชื่อมถูกต้องอ่ะ ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเพื่อน
อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลมีอะไรบ้างล่ะ
ไปดูกัน
ทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลในงานเชื่อมนะครับหนึ่งอันนี้ปลอกแขนนะครับสองอันนี้ถุงมือป้องกันสะเก็ดไฟโดนแขนข้อมือ ส่วนนี้หน้ากากป้องกันแสงจากการเชื่อมนะครับ แล้วก็ป้องกันควันด้วย อันนี้คือเอี้ยมนะครับ ป้องกันไฟบนบริเวณหน้าอก แล้วก็ต้นขาด้านบนครับ
อุปกรณ์ป้องกันสำหรับงานเชื่อม 1. หน้ากากเชื่อมซึ่งมีช่องมองใส่กระจกพิเศษป้องกันแสงอาทิตย์ กระจกใสธรรมดาเพื่อป้องกันความเสียหายจากลูกไฟกระเด็นใส่ 2. ถุงมือหนังแบบยาวเพื่อป้องกันมือและแขนจากลูกไฟกระเด็นใส่ 3. ปลอกแขนช่างเชื่อม ป้องกันสะเก็ดไฟโดนแขน 4. แผ่นหนังป้องกันหน้าอก ลักษณะคล้ายผ้ากันเปื้อน ใช้ป้องกันอันตรายจากน้ำเหล็ก ลูกไฟ และของร้อนต่างๆ ระหว่างปฏิบัติงาน 5. ค้อนเคาะสแลกออกจากรอยเชื่อม เพื่อทำความสะอาดรอยเชื่อม ปกติจะมีปลายข้างหนึ่งแหลม อีกข้างหนึ่งแบนเหมือนสกัด 6. แปรงลวดเหล็ก เพื่อทำความสะอาดรอยเชื่อม 7. คีมจับชิ้นงาน ใช้จับชิ้นงานหลังเชื่อมชิ้นงานตอนมีอุณหภูมิสูง 8. โต๊ะฝึกงานเชื่อมไฟฟ้าและระบบดูดควัน ทำหน้าที่ดูดควันจากการเชื่อมและป้องกันควันเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ
นี่คือการใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลในงานเชื่อม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอผิดพลาดประการใดขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยนะครับ